พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา unbox สินค้าใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นเครื่องจี้ปูนนะครับของพัมคินนะครับ มาด้วยรหัส ห้าศูนย์สามสี่แปด นะครับ เรามาดูกันว่าในกล่องเรามีอะไรให้ท่านบ้าง คู่มือนะครับ พร้อมใบรับประกัน แปรงถ่านอีกหนึ่งคู่ เครื่องจี้ปูนของพัมคินรุ่นนี้มาด้วยแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ มีด้ามจับให้ถนัดมือนะครับ ด้ามจับ รอบหมุนเปล่านะครับ อยู่ที่ สี่พันหกร้อย รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องจี้ปูนเนี่ย เวลาเราใช้ร่วมกับสายนะครับ มันจะเป็นการระบบสั่น สามารถให้แรงสั่นสะเทือนได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ วี พี เอ็ม อันนี้คือช่องนะครับสำหรับเปลี่ยนแปรงถ่านที่เราแถมไปให้นะครับ แปรงถ่านเราเปลี่ยนเป็นคู่นะครับ จะมีด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนเราจะมียางหุ้มนะครับ ต้องบอกว่าพอมันเป็นเครื่องสั่นนะครับ เวลาเราใช้นานๆก็คือเกิดอาการเมื่อยล้านะครับ ด้ามตัวนี้จะช่วยให้เราทำงานได้นานขึ้นนะครับ มีสวิตช์นะครับ ล็อกเมื่อเราใช้งานต่อเนื่องนะครับ เราก็ไม่ต้องกดสวิตช์ไว้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางที่ใช้กับสายจี้ปูนได้นะครับ จะเป็น standard อยู่แล้วนะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเกลียวเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับ สี่สิบสอง มิล อันนี้เป็นสายนะครับจี้ปูนนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ เกลียวตัวนี้จะเป็น standard นะครับ เราถอดนี้ออกนะครับ แล้วประกอบตัวนี้เข้าไป หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องจี้ปูนเนี่ย เกลียวที่หมุนเข้านะครับ จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ที่ภาษาช่างเราเรียกเกลียวซ้ายก็คือเกลียวย้อนนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ เราก็จะประกอบแบบนี้นะครับ ที่ใช้ประกอบ โอเค ประกอบ เครื่องจี้ปูนของความคิดรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้กับสายนะครับ ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ หรือ สามสิบห้า มิลก็ได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางที่บอกว่า ยี่สิบแปด มิลเราวัดจากอะไร เราวัดจากตัวเหล็กแรงสั่นตัวนี้นะครับ สามสิบห้า มิล มันก็จะให้น้ำหนักเหล็กในการสั่นตัวนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ มีแรงสั่นที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องจี้ปูนเนี่ยหลักๆของมันนะครับ ก็คือจะช่วยให้ไล่ฟองอากาศนะครับ เวลาเราเทปูนตามคานนะครับ ตามพื้นนะครับ ไล่ฟองอากาศเพื่อให้ปูนตัวนั้น สนิทนะครับไม่มีถ้าภาษาช่างเราเรียกว่าปวกกินนะครับปูนตรงนั้นก็จะแน่นขึ้นนี่คือเครื่องจี้ปูนของพัมคินนะครับสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับ Pumpkin Corner ร้านตัวแทนจำหน่าย Modern Trade ที่มีสัญลักษณ์ของพัมคินติดตามข่าวสารทางโซเชียลมีเดียของพัมคินได้ทุกช่องทางนะครับพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง